สถานะทางการเงินผมยืนยันว่าในส่วนของระดับประเทศนั้นยังดีอยู่มากนะจะเห็นว่าในส่วนของ World Bank ในส่วน IMF ได้ประเมินความเข้มแข็ง ของประเทศไทยขีดความสามารถทางด้านการเงินการคลังอยู่ในระดับ 3B บวกเช่นเดิม นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเรายังมีความเชื่อมั่นในเวทีโลก ในเวทีสากล การจะกู้เงินการจะใช้เงินต่างๆ เขารับรองให้เราหมดอะ เราก็จะทำเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นโดยเฉพาะสถานการณ์วิกฤตโควิด นะครับเพราะฉะนั้นฝากมุมมองตรงนี้ไปด้วยเราต้องเร่งรัดในเรื่องการใช้จ่ายในประเทศ เราก็เติมมาตรการลงไป ผมก็เห็นว่ามีคนตั้ง 30-40 ล้านคนได้ไปไม่เคยมีมาตรการไหนที่คน 30-40 ล้านได้ใครแล้วเขาจะเลือกผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ใช่ไหมผมก็ดูแลเขานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำไปเยี่ยมมาทั้งหมดน่ะที่ประชาชนที่ไม่พอใจเขาก็รับเงินตรงนี้ไปทั้งสิ้นนี่แหละครับ นะเขาก็ใช้จ่ายไปตามนี้เพราะผมดูแลให้ดูแลคนรายได้น้อยเป็นหลักนะครับในเรื่องของการค้าขายรายปลีกรายย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับ